สวัสดีครับผม มีใครเข้ามาแล้วบ้าง พิมพ์ทักทายกันมา <coughs> แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณตั้มนะ ปึ๊บนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาช้านิดนึงขออภัยด้วยวันนี้ <coughs> อุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ ตายห่าแล้ว เดี๋ยว ลบกันลบกัน สวัสดีคุณ ชาญยุทธนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ <coughs> นี่อันนี้ อ่ะเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายมาเลย อยากจบฤดูกาลเลยใจเย็นๆใจเย็นๆ แม่จะรีบจบไปไหนล่ะ <laughs> นะเหลือตั้ง3แมตช์เอ้ยเหลือตั้ง4แมตช์เนาะ นะครับเชียร์กันไปก่อนนะครับเชียร์ให้ทุกอย่าง มันดีที่สุดนะผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ เชียร์ให้ทุกอย่างมันดีที่สุดนะอย่าเพิ่งไป คือฟุตบอลนะครับมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะเนาะ นะครับจะบอกว่าอย่าไปซีเรียสมันก็คงไม่ใช่ นะครับทุกคนก็เครียดแหละเนาะทุกคนก็ผิดหวัง นะครับแต่การดูฟุตบอลมันก็ต้องมีสมหวังผิดหวังกันบ้างแหละครับ เนาะ นะครับดูฟุตบอลให้สนุกดูฟุตบอลให้เป็นเกมกีฬานะเชื่อผมนะครับ สู้ต่อ สู้ต่อไปใช่ไหมจัดไป อยากเห็นบอสคนใหม่ไวๆอ๋อเดี๋ยวก็มานะครับเดี๋ยวก็มานะ นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมว่ามันน่าจะ official แล้วนะ นะครับ กับอาร์เน่สล็อตนะครับเดี๋ยวเราไม่รอละนะครับช้าก็ไม่เป็นไรตามนั้นไปก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่ดู เดี๋ยวขอเช็ดเลนแป๊บนึงนะ ทั้งที่ดู ไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันอย่าลืมนะใครที่อยากดูฟุตบอลให้มันสนุกนะครับชอบดูฟุตบอลแล้วมันอย่าลืมไปแอดไลน์ @pk24 นะครับแล้วก็ถามแอดมินเขาเอาแล้วกันนะว่าดูฟุตบอลให้มันสนุกดูแบบไหนนะครับ โอเคนะครับสิ่งแรกที่จะบอกนะครับมันต้อง official แล้วล่ะนะ นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอาร์เน่สล็อตด้วยนะครับก็ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรานะผมว่าคง ไม่ผิดโผแล้วล่ะ นะครับส่วนว่าจะเป็นอะไรยังไงผมว่ารอเปิดฤดูกาลเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า จะเป็นแบบไหนนะก็ต้องบอกว่ามันเหมือนมีสื่อนะครับเขาออกมาบอกนะครับว่าทำไมลิเวอร์พูลเนี่ย ถึง ไม่เอานะครับทาง รูเบนอโมริมนะครับที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ เขาบอกว่ารูเบนอโมริมเนี่ยนะประเด็นคือเขาใช้แผนหลัง3นะครับมันดูแล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับลิเวอร์พูลเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทุกวันนี้เล่นแผนหลัง4ใช่ไหมแล้วทุกอย่างเนี่ยมัน cover กับหลัง4ไปทั้งหมดแล้วนะครับพอมาใช้หลัง3เนี่ยมันอาจจะมีการต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรเยอะ นะครับทางเหล่าผู้บริหารเขาเลยมองว่า อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ มาคุมลิเวอร์พูลแล้วมันต้องเปลี่ยนเยอะหรือเปล่านะครับก็เลยไปเลือกใช้อาร์เน่สล็อตแทนนะครับไปเลือกที่จะ ดึงตัวอาร์เน่สล็อตมาแทนนะต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรามารอลุ้นนะครับรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันนะครับเผื่อใครจะลืมว่าวันนี้นะลิเวอร์พูลของเราเนี่ยนะครับ จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ เตะกันในเวลา 6 โมงเดี๋ยว 6 โมงครึ่งนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลเวสต์แฮมเตะ 6 โมงครึ่งนะครับนี่ นะเปลี่ยนหน้าจอให้ดูก่อนแล้วก็รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงเขาจะประกาศตอนประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับอีกประมาณ 10 กว่านาทีเนี้ยนะฮะเดี๋ยวเขาประกาศปุ๊บผมจะเปลี่ยนหน้าจอให้ดูนะครับว่าวันนี้ใครได้ลงสนามบ้างนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะครับแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยใครลงบ้าง นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำคัญนะครับสำหรับทั้ง2ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเองแล้วก็ทางเวสต์แฮมเองนะครับเวสต์แฮมเนี่ยเขาก็ต้องลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่เหมือนกันนะครับส่วนลิเวอร์พูลของเราเนี่ยนะฮะก็ลุ้นแค่ว่าทำผลงานให้ดีที่สุด ก่อนปิดฤดูกาลแค่นั้นนะครับมันคงไม่มีอะไร ไปมากกว่านี้แล้วล่ะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับมันเหลือแค่4นัดเองนะครับเชียร์กันต่อไปครับลุ้นกันต่อไปนะครับมันอาจจะไม่ต้องไปลุ้นถึงแชมป์แล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากเนาะ นะครับลุ้นให้ทุกคนทำผลงานให้มันดีกว่านี้นะฮะคุณตั้มบอกว่าขอชนะก็ต้องจัดไปนะครับก็ต้องจัดไปเดี๋ยวรายชื่อเนี่ยประมาณ10นาทีนะ นะครับก็คนดูแค่ไหนผมก็ไลฟ์แค่นั้นแหละนะผมไม่รอนะครับไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่าไม่ง้อคนดูนะ <laughs> เพราะว่าเข้าใจครับว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะมาดูกัน ผมชอบไลฟ์แตกต่างจากชาวบ้านเขา <laughs> นะครับ อย่าลืมนะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนใหม่นะที่ดูย้อนหลังหรือดูอยู่นะครับก็ฝากไปกด Subscribe กันด้วย นะครับติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยก็ทำคลิป ออกมาแล้วนะครับยังไงก็ฝากไปชมคลิปด้วยนะที่ทำออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นคลิปข่าวนะครับ ดีไม่ดียังไงก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะเวลาดูจบแล้วหรือชมจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันนี้สาย เลสซิ่งนะต้องบอกงี้ว่าสายเลสซิ่งนะครับ วันนี้แต่น่าจะทับกันนะครับก็เจ้ากล้องสมเกียรติจันทรานะ เผื่อใครเป็นแนวเลสซิ่งนะฮะชอบรถมอเตอร์ไซค์ นะวันนี้มีนักแข่งไทยนะครับทำการ qualify ด้วยแล้วก็จะแข่งจริงวันพรุ่งนี้นะครับ ผลออกมายังไงก็ต้องเชียร์กันต่อไป จัดไปครับมันมายังไงมันก็ต้องเชียร์เนาะรักไปแล้วนะครับ รักไปแล้วผมคนนึงนะก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเพราะว่า ไหนๆมันก็คล็อปแกไม่อยู่แล้วอะเราต้องรู้เราต้องรับสภาพแล้วเนาะว่าคล็อปไม่อยู่แล้วนะครับยังไงมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวจะดูว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับตัวผู้เล่นเปลี่ยนไหม แนวทางการเล่นจะเป็นยังไงนะมันจะดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเรามารอดูดีกว่าเนาะ นะครับ เดี๋ยวรายชื่อเนี่ยเขายังไม่ประกาศนะเดี๋ยวถ้าประกาศก็จะปรับเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้นิดนึงแล้วกัน โอเค เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ นะฮะ ใครอยากคุยอะไรก็พิมพ์มาระหว่างรอนะครับรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงที่จะประกาศนะครับอีกสักแป๊บหนึ่งนะเขาอีกสักแป๊บหนึ่งเขาจะประกาศละ นะครับ วันนี้มาไลฟ์ช้าไปนิดนึง นะ <laughs> มาไลฟ์ช้าไปนิดนึงพอดีเพิ่งเสร็จงานนะครับนี่ก็รีบขับรถมาเพื่อที่จะมาไลฟ์นะ จะชนะจะแพ้ก็ต้องเชียร์เราคือเพื่อนกันสวัสดีน้องทันด้วย นะครับสวัสดีน้องทันด้วย นะฮะ คุณ vivo Y3s นะ <laughs> แค่ชื่อสล็อต ก็มอมเมาเด็กๆแล้ว <laughs> นะไม่เป็นไรเขาจะชื่ออะไรก็ว่ากันไปเขาเคยเป็น ผู้เล่นบาร์เซโลนาเลยนะอาร์เน่สล็อตเนี่ย ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันมีภาพเก่าๆมาเขาเคย ร่วมทีมตอนโยฮันครัฟคุมด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่รู้ว่าธรรมดาหรือไม่ธรรมดาแต่ก็อยากเห็นนะอยากเห็นวิธีการทำทีมเขาวิธีการเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนแปลงทีมได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่า เรารู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้ฟอร์มทีมเรามันไม่ดีเลยนะครับมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงคล็อปแกก็คงจะหมดมุกแล้วนะครับแกคงเหนื่อยแล้วล่ะ จะว่าคล็อป ไม่ทุ่มเทมันก็ ไม่ได้แล้วอะเนาะ ไม่อย่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ แก จากทีมเราไปก็มองแต่เรื่องดีๆดีกว่าเนาะอย่าไปมองเรื่องที่มันไม่ดีดีกว่าเนาะ สวัสดีคุณวันชนานะครับ สวัสดีด้วยนะครับรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงอีกประมาณไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเขาประกาศปุ๊บผมเปลี่ยนหน้าจอทันทีนะครับ เกมเจอกับขุนค้อนวันนี้ลิเวอร์พูลคาดว่าจะชนะ 100% ไหมครับขุนค้อนโหดไหมถามว่าขุนค้อนโหดไหมในบ้านนะครับของเวสต์แฮมเนี่ย ผมบอกเลยว่าดีนะครับและกุนซือเขาก็เดวิดมอย นะแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยยังมีลุ้นในพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับเราเองก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวรอดูดีกว่าแล้วก็วันนี้เนี่ยคอดี้กักโปเนี่ยพร้อมนะครับที่ จะลงสนามแต่ก็ไม่รู้ว่าคล็อปเนี่ยแกจะส่งลงตัวจริงหรือเปล่านะ ไม่มี100% ฟอร์มแบบนี้อะเนาะ ฟอร์มแบบนี้มันก็บางคนก็ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เชื่อยังไม่ให้ใจว่า 100% ว่าวันนี้จะชนะผมเนี่ยก็ยังเสียวๆนะพูดตรงๆนะครับ คือพอมันแพ้คริสตัลพาเลซในบ้านและนัดล่าสุดแม่งดันแพ้เอเวอร์ตันเนี่ยทุกอย่างตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ 100% นะครับ ที่มันไม่ 100% เพราะว่าไม่ 100% แหละหรือว่าผมว่ามันเราเนี่ยไม่ 100% เพราะกองหน้าเว้ย เราไม่ 100% เพราะกองหน้าคือผมไม่ว่าจะโทษกองหน้าเดี๋ยวนะกองหลังเราแม่งก็ห่วยแต่กองหน้า มันอย่างนี้ กองหน้าเราอ่ะมันมีโอกาสขึ้นนำก่อน แต่มันทำให้โมเมนตัมของเกมมันเปลี่ยนไม่ได้นี่แหละปัญหานะครับ สวัสดีคุณธนพัฒน์ด้วยนะฮะชัดเจนครับ เดี๋ยวรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงกำลังจะประกาศแล้วนะ ไม่ประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าจอให้ นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวรายชื่อยังไม่ประกาศนะครับตอนนี้ก็หาเรื่องคุยกันไปก่อนนะอีกประมาณ5นาที นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอให้ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอให้นะจ๊ะ ใครอยากคุยอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับ สล็อตโอเคแล้วหรือครับ ผมพูดตรงๆนะคุณธนพัฒน์ ถ้าดูจากข่าว แล้วก็สื่อต่างๆที่เขาเล่นมาเขาบอกว่า วิธีการทำทีมของสล็อตเนี่ยนะครับเขาเป็นเกม pressing นะครับแล้วก็ใช้แผนหลัง4นะครับ 4-2-3-1 นะครับที่เขาใช้เนี่ยคือรูปทรงเนี่ยมันคล้ายๆกับ liverpool ที่เล่นหรือมันคล้ายๆกับคล็อปนี่แหละทำไม liverpool ถึงเอามานะครับ1ด้วยเรื่องค่าฉีกสัญญาแล้วก็ค่าเหนื่อยผมพูดตรงๆเลยอันเนี้ยคือสิ่งแรกและสิ่งที่2เนี่ยเขาดูแล้วสไตล์การทำทีมหรืออะไรเนี่ยมันใกล้ๆกับคล็อปถามว่าผมเคยเห็นไหมผมถึงพูดอย่างนี้ผมก็ไม่เคยเห็นแต่ผมก็อ่านจากสื่อมาเนี่ยแหละว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะทำไม liverpool ถึงเอาอะไรแบบนี้นะครับ พี่คิดว่าสล็อตจะมาวันไหนก็เห็นเขาว่านะตกลงกันได้แล้วนะครับ จ่ายค่าตรงค่าตัวอะไรกันได้แล้วอ่ะเอ้ยตกลงเรื่องค่าตัวกันได้แล้วค่าฉีกสัญญานะครับส่วนจะมาวันไหนเนี่ยผมว่าก็คงจะจบฤดูกาลนั่นแหละนะครับเขาก็คงจะมาร่วมทีม นะครับ ก็คงจะมาช่วงจบฤดูกาลนั่นแหละนะครับคงยังไม่ได้มาวันนี้พรุ่งนี้หรอกนะครับเพราะเขายังติดคุมทีมที่เฟยนูร์ดอยู่นะฮะ สวัสดีครับเฮียลืมเรื่องแย่ๆไปแล้วเย็นนี้ อะไรเนี่ยร่วมส่งพลังเชียร์หงตามเดิมนี่แหละครับสุดยอดคุณเบลมันต้องแบบนี้แหละนะมันต้องแบบนี้แหละนะครับ จะได้ไหมเนี่ยแก๊ป ยังไงวะแก๊ป ยังไงวะแก๊ป เจอไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอโทรหา น้องแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บเดียวรายชื่อเขายังไม่มานะ นะครับรายชื่อยังไม่มา รายชื่อยังไม่มานะ ฮัลโหลทีเจอรถยัง เจอแล้วเจอรถแล้วใช่ไหม โอเคโอเคพี่เห็นว่าเขาจอดอยู่ในแมปหรือว่าเขาไม่เจอโอเคตามนั้นครับ ครับครับครับ พอดีเรียกรถให้น้องนะครับกลัวเขา <laughs> ไม่เจอกันเดี๋ยวจะเกิดเรื่องจะมีปัญหานะฮะ รายชื่ออีกประมาณ3นาทีนะฮะตอนนี้ก็คุยกันไปก่อนนะ คุยกันไปก่อนนะครับคุยกันไปก่อนนะครับ ส่วนมีความคิดเห็นยังไงเรื่องอาร์เน่สล็อตอ่ะก็พิมพ์มาคุยกันได้นะครับซึ่งอย่าง ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะใครที่เคยฟังแล้วก็อย่าเบื่อแล้วกัน อย่าเพิ่งนะครับต้องบอกงี้ว่าวันที่อาร์เน่สล็อตเขาเข้ามาคุมทีมเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตั้งความหวังว่าเขาจะเหมือนเจอร์เก้นคล็อป นะครับเราดูสไตล์ก่อนเราดูวิธีการทำทีมดูวิธีการเล่นของนักเตะแต่ละคนก่อนดูแนวทางของเขาไปก่อนนะครับ ดูไปก่อน อาจจะมีระยะเวลาถึงปีหรือเกินกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้า1ปีแล้วเนี่ยโอเคมันยังอยู่ในกราฟเดิมๆมันยังอยู่ในกราฟปกติไม่ร่วงไม่หล่น ก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับถ้ามันพุ่งขึ้นก็ถือว่าโอเคมากๆถูกไหมแต่ถ้ามันดิ่งลงอันนี้ก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับแฟนแมนยูยังผ่านไปได้เลยหงก็ต้องนี่ครับ ไม่ต้องพูดถึงแฟนแมนยูผมบอกงี้เลยแฟนหง ถ้าคุณผ่านในวันที่ลิเวอร์พูลมี ปู่ลอยคุม ถ้าคุณผ่านช่วงนั้นไปได้อะ ทุกวันนี้คุณก็ต้องผ่านอะไรต่างๆนานาได้ครับ <laughs> โอเคบางทีอาจจะมีน้องๆนะขออภัยด้วยอาจจะมีน้องๆมาดูนะครับเขาอาจจะไม่ทันอันนั้นอ่ะอาจจะมีการวิตกกังวลอันนั้นเราเข้าใจได้แต่ถ้าแฟนหงรุ่นเดอะ รุ่นปู่ลอยอ่ะผมบอกเลยนะ ทุกคนจะแบบเฉยๆมากนะครับกับการที่เราต้อง เปลี่ยนตัวผู้เล่น เสียตัวผู้เล่นเปลี่ยนผู้จัดการทีม นะครับทุกอย่างนะครับมันจะดูแบบเฉยๆปกติเพราะว่าเราจะชินนะครับเราจะเข้าใจในการดูฟุตบอลเราจะเข้าใจเกี่ยวกับฟุตบอลน่ะ เนาะนะครับสิ่งแรกเนี่ยที่บางคนอาจจะบ่นนะว่าเฮ้ยทำไมคล็อปเนี่ยโอ้โหคุมแค่นี้แล้วออกเรารู้อยู่แล้วครับตั้งแต่วันแรกที่คล็อปมาคุมผมว่าเรารู้อยู่ว่าใครๆก็พูดอยู่แม้กระทั่งข่าวก็ยังบอกเลยว่าคล็อปเนี่ยแกเป็นคนอินดี้ และแกคุมทีมไม่นานนะครับแล้วซึ่งเนี่ยเป็นไงคุมลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่านานสุดแล้วนะ <laughs> คุมทีมอื่นไปไวกว่านี้อีกนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ เราต้องเข้าใจแล้วเรื่องการเสียตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหเจอหลาดเราโดนเราถูกขายมาแล้วถูกป่ะล็อบบี้ฟาวเลอร์เรายังถูกขายมาแล้วเลยใครต่างๆนานาที่เราชอบอ่ะก็ถูกขายมาหมดนะครับตอเลสอย่างเงี้ย ยังขอย้ายทีมเลย คูตินโญ่เนี้ยร้องห่มร้องไห้ขอย้ายทีมคือเราผ่านจุดพวกนั้นมาแล้วอ่ะแล้วเราจะเข้าใจฟุตบอลเองครับ <laughs> เนาะตอนนี้ประมาณ 5:30 แล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลัง refresh หน้าจออยู่นะเดี๋ยวเขา ประกาศเมื่อไหร่ผมจะเปลี่ยนหน้าจอให้นะครับตอนนี้กำลัง refresh อยู่นะรอสักครู่นะครับ นะฮะ บอสใหม่ ไม่มีผมเราอาจจะได้แชมป์ก็ได้ นะขอให้พัฒนานูนเยสให้คมกว่านี้พอใจแล้วครับมา ช่วงเปลี่ยนผ่านสบายๆครับขอบคุณ9ปีของคล็อปเห็นไหมพอคนที่เข้าใจคนที่ ที่คิดที่รู้อะว่าฟุตบอลมันคืออย่างนี้แหละนะก็จะสบายๆชิวๆถามว่าแรกๆตกใจไหมผมก็ตกใจนะว่าเอ้า ตายห่าแล้วคล็อปออก <laughs> แต่ตอนเนี้ยชินนะครับต้องบอกว่าชินไปกับมันอะต้องเข้าใจมันอะเนาะ มันทุกอย่างมันย่อมเกิดขึ้นได้ครับ ในวงการฟุตบอล แมนยูยังเสียเซอร์ได้เลยคุมมา 20-30 ปีถูกป่ะนับภาษาอะไรกับลิเวอร์พูลจะคล็อปจะย้ายออกไม่ได้ แมนยูยังเสียเซอร์ได้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลยังเสียอาร์เซนเวนเกอร์ได้เลยนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะอยู่ที่เราจะรับมือแล้วเราจะตั้งหลักกับมันยังไงตอนนี้รายชื่อมาแล้วนะฮะแต่ว่ามันเหมือนทาง เว็บไซต์พรีเมียร์ลีกเขา อ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาจอผมออกก่อนนะครับรายชื่อประกาศแล้วนะครับ นี่เราดูด้านล่างนะดูด้านล่างตรงนี้ถ้าดูด้านขวาเนี่ยมันจะงงนะครับเพราะเขายังไม่แก้ให้ผมว่าดูด้านล่างเดี๋ยวดูจากเบอร์เลขเราก็น่าจะรู้เนาะลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 นะครับเนี่ยครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันนะครับแบ็คขวาเนี่ยเทรนต์อาร์โนนะเห็นจากเบอร์ไหมแบ็คซ้ายเป็นอันดูโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเวอร์จิลฟันไดนะครับจับคู่กับจาเรลคอนซ่านะครับเบอร์78นี่คือเจ้าหนูคอนซ่านะ ตรงกลางวันนี้นะครับมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับวาตารุเอนโดแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือไลอันกาเฟนแบกนะครับ ข้างหน้านะครับก็มีคอดี้กักโปนะครับ เบอร์19เบอร์19นี่ฮาวิเอเลียตนี่ว่า เอ้า ข้างหน้ามีเปลี่ยนนะครับมีกักโปเอเลียตแล้วก็หลุยดีอาร์สนะครับซาร่ากับนูนเยสสำรองนะ เดี๋ยวย้ำอีกทีนะครับ วันนี้นะครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันนะแบ็คขวาเป็นเทรนต์นี่เนี่ยดูตามเมาส์ผมเลยเนี่ยแบ็คขวาเป็นเทรนต์นะครับแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์เป็นฟันไดกับ ทางจาเรลคอนซ่านะครับตรงกลางวันนี้เอาวาตารุเอนโดเล่นกลางรับนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับยืนกลางรุกคู่กับ ไลอันกาเฟนแบกนะครับด้านหน้ามีฮาวิเอเลียตนะครับคอดี้กักโปแล้วก็หลุยดีอาร์สนะครับเดี๋ยวผมขอ refresh อีกทีดีกว่านะว่ามันจะได้ไหมมันจะเปลี่ยนให้ผมยังไม่เปลี่ยนว่ะเราก็เลยไม่รู้เลยสำรองใครบ้างเนี่ยนะเว็บไซต์มันชอบเป็นอย่างเงี้ย โอเคกันไหมนะครับโอเคกันหรือเปล่าพิมพ์มาบอกกันนะอ่ะโอเคมาละ 100% แล้วอ่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะขอย้ำอีกทีแล้วกันดูทางลิเวอร์พูลก่อนนะ 4-3-3 ดูด้านขวาได้เลยนะครับเนี่ยดูตามเมาส์เลยนะครับผู้รักษาประตูอลิสันนะครับหลังก็มีฟันไดโรเบอร์สันเทรนต์จาเรลคอนซ่านะครับกลางมีเอนโดแม็กอลิสเตอร์และแอนกาเฟนแบกนะครับข้างหน้ามีดีอาร์สกักโปแล้วก็ฮาวิเอเลียตสำรองวันนี้นะครับคาวิบินเคเลเฮอร์ครับโจโกเมสอิบราฮิมาโกนาเต้คอสตาซิมิคาร์โดมินิกโซบัสไลนะครับเคอร์ติสโจนเซฟานไบเซติดดาวินนูนเยสแล้วก็โมซาร่านะครับส่วนทาง เวสต์แฮมนะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอังเด ไอไลโอล่านะหลังก็มีเคิร์ซูมานะครับ คูฟาวนะครับโอบอน่าแล้วก็เอเมอร์สันนะครับตรงกลางนะครับกลางรับคู่นะครับเขาน่าจะใช้ทาง เอดิสันอาวาเลสนะครับจับคู่กับโทมัสซูเซกนะครับกลางรุก3ตัวก็มีลูคัสปาเกต้านะครับโมฮัมเหม็ดคูดุสแล้วก็จาร์ลอตโบเว่นนะครับหน้าเป้าเป็นมิเกลอันโตนิโอนะครับ โอเคกันไหมโอเคกันไหมนะครับกับแผนนี้โอเคไหม หน้าเนี่ยพักทั้งนูนเยสทั้งซาร่าเลยนะ นะฮะ ผมว่าทรงสล็อตคล้ายๆเบนิเตสเลยครับ ตามมาจากฟอบอขอบคุณมากครับ คุณประสิทธิ์เคยไปดูผมอยู่ นะฮะกด Subscribe เลยนะคุณประสิทธิ์นะ ผมว่าโมริมก็โอเคนะครับเพียงแต่พี่แกค่าฉีกสัญญาสูงไปหน่อยและอีกอย่างหนึ่งที่สโมสรขี้เกียจเปลี่ยนรูปแบบใช่ถูกต้องครับ เพราะว่าโมริมเนี่ยเขาใช้หลัง3นะครับสไตล์การเล่นและการใช้เงินของโค้ชใช้เงินมากอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ liverpool ไม่สนใจโมริม ยังไงก็เชียร์เพราะเราไม่ได้เลือกนะครับโจรลงไหมครับเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะฮะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ11ผู้เล่นตัวจริงเดี๋ยวย้ำกันอีกทีเพราะว่าบางท่านเพิ่งเข้ามาผมเพิ่งเห็นนะครับ ยอดคนเพิ่งวิ่งนะฮะบางท่านเพิ่งเข้ามาอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวขยับนี้ดีกว่า นะครับลิเวอร์พูลเนี่ย 4-3-3 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นอลิสันนะครับ แบ็คขวาเป็นเทรนต์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นอดูโรบสันนะฮะคู่เซนเตอร์เป็นฟันไดกับคอนซ่านะครับตรงกลางมีเอนโดแม็กอลิสเตอร์ไลอันกาเฟนแบ็กข้างหน้ามีดีอาร์สกักโปแล้วก็ฮาวิเอเลียตนะจ๊ะ นะครับ คิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะฮะ เล่นไม่ดีก็จะได้ไม่ต้องมาด่าโมกับนุ่นก็ชุดที่แฟนบอลขอแล้วคนที่คุณไม่ชอบเขาก็ drop ให้แล้วแฟนบอลอย่ามาไล่ด่าอีกเด้อ เราก็เจ็บเยอะตลอด <laughs> จริงฮะ ปีนี้ตัวผู้เล่นเราบาดเจ็บเยอะด้วย นะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฮะคิดเห็นยังไงกับผู้เล่น ที่ประกาศออกมานะครับ11ผู้เล่นตัวจริงประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคิดเห็นยังไงก็บอกมานะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกมาวันนี้ drop ทั้งนูนเยสแล้วก็ซาร่านะแต่จริงๆผมว่าน่าจะต้อง drop แล้วล่ะน่าจะต้อง drop บ้างอ่ะ มึงมีโอกาสเยอะแต่มึงเล่นเหมือน ผมพูดตรงๆเล่นเหมือนมึงแบบ ไม่เอาอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่เอาอะไร มึงไม่เน้นอ่ะ ถามว่าเขาขยันไหมโอเคผมยอมรับว่านูนเยสแม่งขยันมากนะครับแม่งขยันแม่งทุ่มเทมากแต่ว่าเวลามึงยิงประตูอ่ะมึงไม่ละเอียดอ่ะ เป็นกองหน้ามันต้องละเอียดกว่านี้นะครับมันต้องเปลี่ยนโมเมนตัมเกมให้ได้ถูกป่ะอันเนี้ยน่าตำหนินูนเยสตรงนี้แล้วส่วนโมซาร่าผมไม่รู้ว่าในหัวคิดอะไรอยู่ทุกวันนี้เล่นบอลไม่รู้ในหัวเขาคิดอะไรอยู่เขาเหมือนแบบลอยๆเม่อๆมันยังไงไม่รู้ นะพูดไม่ถูกเหมือนกัน หรือผมอาจจะคิดไปเองก็ แล้วแต่ <laughs> ก็อาจจะตามนั้นก็ได้นะแต่ผมรู้สึกอ่ะผมบอกได้แค่นี้ว่าผมรู้สึกอ่ะว่าเขา ดูแล้วมันพูดไม่ออกนะ พูดไม่ถูกเหมือนกันเล่นแปลกๆนะสำหรับโมซาร่านะครับ ใครชอบไม่ชอบไงก็พิมพ์ออกมาหน่อยบอกมาหน่อยนะครับสำหรับรายชื่อ11เล่นตัวจริงส่งแรงเชียร์ครับขอ3แต้มจัดไปครับคุณนิมิตนะฮะคุณนิมิตนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูแล้วขอค่าดูด้วยนะเป็นการแชร์นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe เป็นเพื่อนกันในช่องก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มาร่วมพูดคุยกันเยอะๆนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะเวลาเราไลฟ์นะครับคุยกันนะฮะ นะครับ มีใครว่าอะไรอีกไหมมีใครคุยอะไรอีกไหมคิดว่าเป็นยังไงในวันนี้นะ คิดว่าเป็นยังไงก็บอกกันมานะฮะ ทำไมข้อความมันเด้งช้าแบบนี้วะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามพิมพ์ จะคุยนะแต่ข้อความในแชทอะของผมอะข้อความหลังบ้านในแชทหลังบ้านมันเด้งขึ้นช้ามาก ผมก็รออยู่เนี่ย <laughs> ผมก็รอตอบคำตอบอยู่เนี่ยนะครับ อ่ะยังไม่มีใครว่าอะไรนะอ้าวมาแล้ว ผมว่า ผมไม่ว่าเรื่อง drop แต่พอคนอื่นเล่นไม่ดีโมกับนุ่นจะเป็นเป้าด่าอีกไหมอ๋อไอเรื่อง drop อ่ะ มันอย่างนี้ครับคือผมว่านะการผมว่า อันนี้เอาเป็นว่าแล้วแต่ตัวบุคคลแล้วกันแต่สำหรับผมเนี่ยนะฮะใครเล่นไม่ดีใครเล่น ผมก็ด่าแค่ไม่ได้มาด่าเนี่ยผมก็พูดแล้วก็บ่นแค่คนนั้นนะผมก็จะบ่นเป็นรายบุคคลไปคนไหนไม่ดีนะ แต่ส่วนใครที่จะว่าแบบ ด่ามั่วซั่วอย่างเงี้ยถามว่ามีไหมมันก็มีแหละนะวันนี้ก็ต้องดูครับว่าอ่ะวันนี้เอเลียตลงกักโปลงเป็นยังไงแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าคอดี้กักโปอ่ะมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะแย่เหมือนนะเจอแมนยูที่คาราเกอร์ออกมาด่าว่าเขาแม่งเล่นบอลเหมือนเต่าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ครับกักโปมันก็เริ่มดูดีขึ้น แต่อย่างที่บอกอะว่าซาร่ากับนูนเยสอะนะฟอร์มมันตกจริงนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม มันเป็นอะไรทำไมมันถึงฟอร์มตกเพราะว่านูนเยสเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะนัดเจอแอตแลนตาที่เราแพ้คาบ้าน 3-0 วันนั้นนูนเยสมีโอกาสได้หลุด แล้วบอลตอนนั้นมันยังเสมอ 0-0 ถ้าสมมุติเรายิงขึ้นนำไปก่อนนะครับอะไรมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ นะแต่ว่า ก็ไม่ได้ยืนยันว่าถ้าวันนั้นนูนเยสยิงเข้าแล้วลิเวอร์พูลจะชนะหรือเปล่าอันนี้มันก็ไม่ได้ยืนยันแต่ว่าสิ่งที่เราจะรับรู้ได้ก็คือโมเมนตัมมันจะมาอยู่ทางเราทันที แค่นั้นเองนะครับมันจะทำให้คู่แข่งอ่ะเหนื่อยมากกว่าเดิมถูกไหม แทนที่เราจะ ให้คู่แข่งเหนื่อยแต่กลับกลายเป็นว่าเรากลับมาเหนื่อยเพราะว่าเขาขึ้นนำก่อนนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่านูนเยสกับซาร่าจะผิดไปซะทุกเรื่องสิ่งที่ผิดอีกเรื่องนึงก็คือกองหลังเหมือนกันนะครับกองหลังเรามันก็ห่วยโกนาเต้ผมพูดตรงๆเลยว่า 3-4 นัดที่ผ่านมาเนี่ยโกนาเต้แม่งอะไรก็ไม่รู้ดักล้ำหน้าก็พลาดนะครับ ดักล้ำหน้าพลาดบ่อยมากสำหรับโกนาเต้นะแล้วไอ้วันที่เจอกับ เอเวอร์ตันอ่ะ ลูกนั้นน่ะผมก็ไม่รู้ว่าแม็กอลิสเตอร์ตะโกนบอกให้ปล่อยหรือเปล่าโกนาเต้ก็ไปแย่ขา <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปแย่ทำไมเหมือนกันบอลมันก็เลยกระดอนนั่นแหละครับ จะโดนก่อนอีกไหมอันนี้ต้องรอดูฮะ ขอ3แต้มวันนี้เพื่อขึ้นที่2ใช่ครับที่2ชั่วคราว ถ้าวันนี้เรา3แต้มก่อนเราก็จะขึ้นที่2ชั่วคราวไปก่อนนะครับส่วนอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ก็ปล่อยเข้าไปนะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คือปีนี้ลุ้นอย่างเดียวครับอย่าหล่นมาเป็นอันดับ4ถ้าหล่นเป็นอันดับ4เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าน่าเกลียดนะ อยู่เนี่ยอยู่ top three ไปก่อนเนี่ยนะครับกำลังดีนะครับ เพราะมันเราห่างจากอันดับ4อยู่12แต้มใช่ไหมไอ้ส่วนจะร่วง top four อ่ะไอ้ส่วนจะร่วงจาก top four ไหมคงไม่ร่วงหรอกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแต้มกันหน่อยนะครับ แต้มตอนนี้เรามี74ใช่ไหมยังไม่เตะนะครับถ้าเตะวันนี้ชนะก็จะมี77นะครับส่วนอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ก็ปล่อยเข้าไปนะครับอย่าร่วงลงมา top อันดับ4ก็พออยู่อันดับ3เนี่ยสวยๆนะฮะถึงมันจะไม่สวยอย่างที่เราตั้งหวังไว้แต่ก็ มันก็โอเคอ่ะก็ถือว่าผลงานก็โอเคนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้ว นะฮะปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะใช่ไหม นะครับแค่นั้นเองเนาะ ถ้าคิดเยอะมันก็ปวดหัวเซ็งอ่ะ <laughs> นะครับ นะ ทีมเรา ผ่านยุครอยฮัดสันมาแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะไม่มีอะไรแย่กว่านี้ถูกต้องคุณทีเคพูดได้ถูกต้องเลยถ้าเราผ่านรอยฮัดสันมาได้ฮะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้เอง <laughs> ใช่ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวปล่อยทุกท่านไป พักผ่อนรอดูบอลดีกว่านะครับลิเวอร์พูลเตะ 6:30 วันนี้นะครับเยือนเวสต์แฮมนะฝากเชียร์ฝากลุ้นกันด้วยนะครับช่วยส่งแรงใจกันหน่อยนะครับให้ลิเวอร์พูลทำผลงานให้ดีที่สุด4นัดสุดท้ายแล้วครับไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วนะครับยังไงก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์แล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ